เอ เอฟ แปด หน่อยจ้า
เสียงหนึ่ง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  ข้างล่างไม่ไม่ลองทำดูบ้างเลยข้างล่าง
เออ
ถูกต้อง
เขามีเสียงหนึ่งเสียงสองเลยนะฮะโอเค
เดี๋ยวผมไม่ได้ให้ฝั่งนี้ลองทำดูฮะแต่เขามองหน้าผมเขม็งเลยผมไม่กล้าแซวเขา
ประมาณนั้นไม่จริงเขาอาจจะมือสั่นอยากถ่ายรูปกับน้องเต๋าก็ได้เออ
ฮะ อ๋อ ไม่บอกมันเนี่ยเออ
ใช่ไหม นะครับเพราะว่าเมื่อกี้พี่แอบเห็นคนหนึ่งพอถ่ายรูปปั๊บพอเต๋าไปปั๊บโอ้ จะเป็นลม รู้สึก finale กันไปนะฮะเดี๋ยวให้น้องเต๋าทานน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมาครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้มาร้องเพลงที่นี่งานประกาศรางวัลชมรางวัลชมรมต้นแบบอนุรักษ์พลังงาน
ครับผมก็ตื่นเต้นครับที่ได้มาร้องนะฮะก็ส่วนใหญ่ถ่ายละครมันก็จะอยู่แต่กองละครครับก็จะไม่ค่อยได้ออกมาเจอแฟนๆเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็วันนี้ก็มีโอกาสที่ดีครับที่ได้มาร้องเพลงด้วยก็ต้องขอขอบคุณทางการไฟฟ้าด้วยครับผมที่ให้โอกาสได้ให้เกียรติมาให้เต๋ามาร้องเพลงในวันนี้ครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับที่มากันเยอะแยะด้วยเยอะแยะด้วยนะครับแล้วก็
นะครับ
อะไรนะพูดไม่ถูกอะไรเนี่ย
พูดไม่ค่อยถ่วงเลยนะฮะ
ถูกพูดไม่ค่อยถูกนะก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับที่ให้ความร่วมมือกันอย่างดีมากเลยครับผมขอบคุณมากครับ
โอเค โอเคงั้นถามหน่อยไหนๆก็มากับการไฟฟ้านครหลวงแล้ว แล้วน้องๆก็ทำเกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานนะครับแล้วอย่างน้องเต๋ามีวิธีอนุรักษ์หรือช่วยการรณรงค์ในการอนุรักษ์พลังงานยังไงบ้างในแบบของเต๋าครับ
โอ้ของผมนะฮะก็ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ชีวิตใน ในกองถ่าย ในกองถ่าย ไม่ค่อยได้ใช้ไฟที่บ้านเท่าไหร่
อ่า อ่า
จริงๆเนี่ยพ่อก็อยู่บ้านพ่อวันนี้พ่อมาด้วยพ่อนี่เป็นคนต้นแบบเลย
ครับ
คือแอร์ไม่เปิด
อืม
พ่อพ่อโชว์ตัวหน่อยพ่อโชว์ตัว
พอโชว์ตัวหน่อยฮะ นะครับ รู้สึกว่าเสียงพ่อกรี๊ดจะได้เยอะกว่าเต๋านะฮะ
พ่อผมเป็นศิลปิน
อ๋อเป็นศิลปิน
เล่นกีตาร์
เล่นกีตาร์
นี่แฟนคลับพ่อนั้นอ่ะ
<laughs> อ่า
จริงๆก็
ไม่ต้องใช้ไฟที่บ้าน
พ่อก็จะเป็นคนที่แบบบอกลูกตลอดว่า
ครับ
ไม่ต้องเปิดแอร์หรอกปิดแอร์แค่นี้ก็หนาวแล้วเปิดพัดลมเอาอะไรเงี้ยแล้วก็จะ บ่นตลอดว่าแบบชอบเปิดแอร์ผมชอบเปิดแอร์ก็จะโดนเตือนตลอดว่าแบบห้ามเปิดแอร์ตอนนี้ให้เปิดประตูก็ได้ให้หน้าต่างให้ลมเข้าหน้าต่าง
อ๋อแปลว่าคุณพ่อชอบแบบลมโกรกๆหน่อยนะฮะ <laughs> อินดี้หน่อย
ใช่ใช่ฮะอินดี้อินดี้หน่อย ใช่ฮะใช่ฮะก็จะแบบให้ลมโกรกไปมากกว่าแล้วก็
อ่า
ใช้น้ำ
อ่าเรื่องใช้น้ำครับ
ใช้น้ำนี่ก็สำคัญครับประหยัดพลังงานเพราะว่า ส่วนใหญ่เราจะชอบเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้เวลาแปรงฟัน
อ่าครับครับ
อ่าก็จะติดตลอดนี่ก็โดนคุณแม่สอนมา
ครับ อ่าครับ
แม่ก็จะตีมือตลอดว่าแบบเอ้ยห้ามทำนะอย่างเงี้ย
โอ้คุณแม่ตีมือเลย
โอ้โหเดินมาตีเลยแม่งที่ก็ตบกระบาลก็มี
โอ้โห คุณแม่เป็นสายแบบ
เพราะ
hardcore กันนะฮะ
เพราะแม่เนี่ยแม่ก็จะแบบมีวิธีของเขา
อ่าครับ
ก็คือจะมีวิธีรดน้ำต้นไม้แม่ชอบรดน้ำต้นไม้แม่ก็จะตั้งเวลาไว้ให้แบบเป็นแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเวลาสปริงเกอร์ใช่ครับ
เป็นสปริงเกอร์
จะไม่ต้องจะไม่ต้องใช้สายยางฉีดอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็จะแบบใช้น้ำประหยัดกว่าอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ ครับครับ
นี่ไม่ใช่ของผมนะของพ่อกับของแม่หมดเลย
ของพ่อของแม่ ก็ตัวเองก็ใช้แล้วคือไปใช้ไฟที่กอง
ก็ใช้ไฟที่กองไงก็ประหยัดที่บ้าน
นะ
ครับผมฮะ
<laughs> โอเคก็ถามกันหอมปากหอมคอเนาะนะครับให้กลับเลยไหม เอาแล้วแต่ด้วย ให้ยังไง
ก็เขามาฟังเพลงเสร็จแล้วพี่
อ๋อหมดแล้วหมดแล้วคือแค่นี้พอโอเคงั้นเดี๋ยวมีคำถาม
ครับ
นะครับจะเล่นเกมกับน้องๆหน่อย
ผมต้องตอบไปไหมฮะ
ไม่ต้องฮะไม่ต้องฮะเออนะครับมีสามคำถามแล้วก็รางวัลเนี่ยจะรับจากมือพี่เต๋าเลยนะครับแล้วอาจจะได้ถ่ายรูปแบบเมื่อกี้อีกด้วยนะฮะโอเคอ่ะคำถามแรกก่อนเลยคำถามแรกก่อนเลย
โอเคครับผมเรารอด อ่า
ค่ายเยาวชนอาสาอนุรักษ์พลังงานที่น้องๆได้ไปฝึกอบรมเนี่ย ที่ไปอบรมมาเนี่ยคือที่ไหน อ่ะเดี๋ยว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 เอามือลงก่อนเดี๋ยวเรามีกติกากันนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องๆที่ไปเข้าค่ายเนี่ยเอามือจับหูก่อนนะ เอามือจับหูครับเอามือจับหูครับ
ติ่งหูครับ
อ่าเดี๋ยวพี่เต๋าจะเป็นคนเลือกสำหรับคนที่ยกมือนะครับ
โอ้ตาผมไว้ด้วยเดี๋ยวผมเองก่อน
อ่าอ่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองฟังเสียงก่อนเอาเอามือจับหูก่อนเอามือจับไหล่ครับ โอ้เด็กอนุบาลเลยนะน่ะนี่เด็กอนุบาลนะเอามือจับเอวครับ เอามือจับไหล่ครับ ยกมือขึ้นครับคนไหนครับพี่ คนไหนฮะ
พี่
<laughs> ผมเล่นแบบนี้ตลอดไม่มีใครทำไม่มีใครเรียกได้เลย
ไม่บางคนยกแล้วบางคนกำหมัดแล้วนะ
อ่าครับ กำหมัด
น่ะ
เขาโกรธใครว่ากำหมัด <laughs> อีกทีนะ
คนไหนฮะนาฬิกาดำ คนนี้คนนี้คนใส่แว่นไม่ใช่คนใส่นาฬิกา
นาฬิกาดำ อ๋อ
คนนี้
คนนี้ชื่อปิยพรครับ
นะครับผม
<laughs> คนนี้เป็นคนแบบซอฟๆเดินขึ้นมา
คนแบบซอฟๆนี่คือไปเข้าค่ายมาแล้วเรียบร้อย
ไปเข้าค่ายมาแล้วทุกคนเข้าค่ายผ่านการอบรมมาเรียบร้อยแล้ว
ก็ยัง ยัง soft ยัง soft เหมือนเดิม
ยัง soft เหมือนเดิมฮะเดี๋ยวมีอีกคนด้วยนะฮะเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง
ครับผม ได้ครับเชิญครับ
โอเคอ่ะเชิญขึ้นมาเลยบนเวทีเลยครับเอาปรบมือหน่อยแล้ว เอาพี่ให้เลือกว่าจะยืนใกล้พี่หรือว่ายืนใกล้พี่เต๋า โอ้ไม่เออไม่ต้องคิดอะไรเลยนะฮะ
ครับมันอยู่นี่อยู่นี่อ่า
อ่ะยืนใกล้ๆเลย อ่ะยืนใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
อยู่นี่อยู่นี่ อ่า
<laughs> อ่าลืมหมดแล้ว โอเคอ่าอ่าอ่าครับคำถามคือค่ายเยาวชนอาสาอนุรักษ์พลังงานที่น้องๆได้ไปฝึกเนี่ยไปฝึกอบรมเนี่ยคือที่ไหนครับ
ที่ไหนครับ
อ่าที่ศูนย์รวมตะวันจังหวัดกาญจนบุรี
ศูนย์รวมตะวันจังหวัดกาญจนบุรีถูกไหมจ๊ะ ถูกต้อง นะครับนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเอารับเลยเหรอฮะ อันนี้ผมนี่ผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าครับเขาให้โพยมาอีกแบบนึงโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยถ่ายรูป อ่าให้ก่อนให้ก่อนให้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะรอถ่ายรูปด้วยกันอ่านะครับ ตรงกลางหน่อยจ้ะ แป๊บหนึ่งฮะอยากได้รางวัลใช่ไหมฮะโอเค <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอข้างๆสักครู่เดียวนะครับ
คำถามต่อไปครับผม
อ่ะคำถามต่อไป
นี่เป็นแบบปริศนาฟ้าแลบไหมครับ
อ่าถูกต้องถูกต้องแต่มันไม่ยากขนาดนั้นนะฮะโอเคคำถามคือบอกวิธีการอนุรักษ์พลังงานที่ใช้อยู่จริงนะฮะที่ใช้อยู่จริงในชมรมมาสามอย่าง
ครับผม
สามอย่างคราวนี้ เราจะให้สำหรับคนที่ลุกขึ้นเร็วที่สุดนะครับนะครับเดี๋ยวต่อไปอาจจะมีตีลังกาไปเรื่อยๆนะฮะตามคำถามไปอ้าวเอามือจับไหล่ก่อนเอามือจับไหล่ อ่าตอนนี้คุณพี่อยากเล่นด้วย <laughs> เอามือจับไหล่เอามือจับเอว เอามือจับข้อมือตัวเองฮะ เอามือจับข้อมือเพื่อนครับ อ่าอะไรฮะ <laughs> เอามือจับหูครับ เอามือจับเอวครับ ลุกขึ้นยืนครับ คนไหน เอาลุกขึ้นยืนค้างสิลุกขึ้นยืนครับชัดเจนนะคนไหนฮะ
ชัดเจนชัดเจนฮะชัดเจนชัดเจนฮะ มาเต็มมาก
อ่ามา ไอ้ยะ
ลุกขึ้นแบบ
คนนี้ชื่ออะไรนะสุดารัตน์ใช่ไหม นะครับเมื่อก่อนเป็นผู้ประกาศข่าวไม่ใช่นะเอออย่าไปเล่นตรงนั้นเลยฮะเดี๋ยวซวยฮะโอเค
เอออย่าไปแตะตรงนั้นเลยพี่ครับผม
อย่าไปแตะเลยฮะ อะไรนะฮะ
อ๋ออันนี้ถามถามถามพี่ใช่ไหม
ใช่ฮะแป๊บนึงฮะนี่มันเราให้มาตอบคำถามนี่มาถามคำถามทำไมล่ะ
ใช่ครับ
ถามว่า
ไอเต้าเป็นคนอีสานมาจ้า
อ๋อแมนครับผมคนอีสานครับผมคนกาฬสินธุ์ครับผม
โอเค อ่าอ่าอ่า งั้นก็
อ่ะ
กลับมาคำถามนะเดี๋ยวค่อยไปขอเบอร์อะไรขอไลน์กันคุยกันทีหลังแล้วกันนะครับโอเค
<laughs> ไม่อยากให้น้องตอบเป็นภาษาอีสาน
อ่ะ อ่า
อ่า
นะครับรักบ้านเกิดกันไปนะฮะโอเคอ่ะ
ครับผม เดี๋ยวพา
สามข้อสามข้อ
ไป เดี๋ยวพาไปกินก้อย
กะ กะ คำถามเลย
อ่าตอบเลยเดี๋ยวพี่แปลให้ <laughs> คำถามว่าอะไรนะครับ
คำถามว่า
ไอ
สามวิธีอนุรักษ์พลังงานสามข้อที่ใช้จริง
ในชมรม
ค่ะกับวิธีรักษาพลังงานที่ใส่ในชมรมสามข้อกะสิมีข้อแรกการเปิดไฟกะสิเปิดเปิดฝั่งเดียวฝั่งที่เฮาใส่อีกฝั่งหนึ่งเฮากับว่าเปิดแล้วก็ปิดเปิดแอร์ค่ะเบิ่งแน่คันบ่ใส่แล้วก็ปิดเนาะค่ะแล้วก็ประตูจังซี่แหมประตูประตูห้องก็อย่าสะเปิดเขาเปิดออกดูหลายแอร์มันสิออกก็มีสามข้อนี่จ้ะ
อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแปลให้เดี๋ยวผมแปลให้นะครับ ถ้าไฟข้างไหนไม่ใช้ก็ปิดไว้เปิดใช้ข้างที่เราใช้
อ่า
แมนบอ
อ่า
อันข้อสองก็เอ้ยเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้อสองก็จะแบบว่าเปิดแอร์
อ่าครับ
ถ้าไม่ใช้ก็ปิดไว้
อ่าไปปิดไว้
แล้วก็ข้อสามคืออย่าเปิดปิดประตูบ่อยเดี๋ยวแอร์มันจะออก
อ๋อ
แล้วก็ใช้พลังงานเยอะแอร์ทำงานเยอะก็ดึงพลังงานไปใช้เยอะ
อืม อืมประมาณนั้นมันขึ้นอยู่กับอยู่ในห้องนั้นมีกี่คนใช่ไหมฮะ
อยู่ในห้องนั้น แล้วแต่ครับแล้วแต่
อ่ะ แล้วแต่นะครับโอเคโอเคถูกต้องไหมถูกต้องอยู่แล้วแหละโอเคตบมือให้หน่อยอ่ะรับของรางวัลเลยจ้า
ได้ครับผม
อ่าได้เลยนะครับ รูปหน่อยรูปหน่อยเร็ว พิธีกรออกห่างๆเลยนะครับ ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
ขอบคุณครับสุดท้าย
โอเค โอเคสุดท้ายนะฮะผมรู้สึกเป็นส่วนเกินของเวทีนี้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ โอเคคำถามสุดท้ายนะครับเบอร์ call center การไฟฟ้านครหลวงคือหมายเลขอะไรครับ
อย่าเพิ่ง Google นะครับ
อย่าพึ่งนะไม่ทันแล้วไม่ยกก้มบอกปั๊บเฮ้ย search เฮ้ย search search search
เดี๋ยวนี้เด็กยุคใหม่
ถูกต้องฮะคุ้นเคย
นะฮะ
คราวนี้เดี๋ยว อ่าเอามือจับหูก่อนเอามือจับหูอ่าเอามือจับหูเอามือจับผมครับมือจับผม เอามือจับนิ้วก้อยตัวเองฮะ เอามือจับนิ้วก้อยตัวเอง อ่าอันนี้จะเป็นยกมืออย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอ่า อันนี้หากันใหญ่ตรงนั้นได้ยังครับ โอเค อ้าวยกมือเลยครับ
อ่ะคนนี้คนเดียวเลย
อ้าวคนเดียวเลยนะเราเล่นทีเผลอนะฮะผมเล่นทีเผลออย่างนี้ตลอดนะฮะโอเค
เชิญครับ
เอาเดินมาเลยเดินมาเลย คนนี้ตอน present เขา present คนเดียวด้วยนะครับ
อ๋อเพราะอะไรครับ
เออเพื่อนไม่มาครับ ขอบคุณมากเลยครับ
อ๋อ
อ่าคำถามคือเบอร์ call center การไฟฟ้านครหลวงคือหมายเลขอะไรครับ
คือไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะ
เอาแล้วยกมือ
ดู <laughs> ดูจากใบปลิวที่ได้รับการแจกแล้วนั้น คือมันมีคำบอกใบ้ว่า สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ก็เลยเดาว่าเป็นเบอร์หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ค่ะ
โอ้โห
มีหลักการในการเดา
จริงๆโอ้โหนี่แบบมือไม้สั่นกันเลยนะฮะ
แล้ว แต่ถ้าผิดผิดมานี่ทำไง
ผิดไม้มาก็อายครับอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรเลยนะครับและคำตอบนี้ก็คือถูกต้องนะครับปรบมือให้หน่อยแล้ว
อ๋อ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์
สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ก็คือหนึ่งหนึ่งสามศูนย์นั่นเองโอ้เทคนิคเหลือล้ายจริงๆนะฮะ โอเค ให้ผมกลับไปเลยไหมฮะถ้าการถ่ายรูปตรงนี้ โอเค นะครับเดี๋ยวน้องๆรอแป๊บหนึ่งนะครับเอาไมค์พี่เต๋าหายอ๋อพี่เต๋าซ่อนไว้นะครับ
นี่ฮะ ครับผม
นะครับก็พอปากของคอนะสนุกสนานนะครับก็สุดท้ายนะครับให้พี่เต๋าฝากผลงานกับแฟนๆน้องๆหน่อยฮะ
เมื่อกี้พูดในระหว่างเพลงไปหมดแล้วเดี๋ยวทวนให้อีกฟังอีกทีนึงแล้วกันก็
อ่า อ่าได้ครับได้ครับ
เอาที่ on air นะครับตอนนี้วันจันทร์อังคารนะครับหนึ่งทุ่มตรงนะครับผมทางช่อง True for You นะฮะเป็นดิจิตอลทีวีแล้วนะครับผม
ระหว่างที่เต๋าทำงานแล้วก็ถ่ายรูปด้วยนะฮะโอเค
ครับผม ก็ก็มีเรื่อง Kiss Me รักล้นใจในแกล้งจุ๊บครับแล้วก็มีใครเคยอ่านหนังสือเอ่อเวลาในขวดแก้วไหมฮะมีไหมฮะ
อ่า ครับ เวลาในขวดแก้ว
มีไหมฮะก็เอามารีเมคใหม่เหมือนกัน เดือนธันวาคมนี้ได้ดูแน่นอนทางช่อง
อืม
True for You เหมือนกันครับผมแล้วก็
อ๋อ ครับครับ
ถ้าถ้าไม่เคยอ่านนี่อ่าเวลาในขวดแก้วมีใครเคยอ่านนิยายแจ่มใสไหมฮะ
ของสำนักพิมพ์แจ่มใสถูกไหมฮะ
สำนักพิมพ์แจ่มใสนะครับผม
อ่า เคยค่ะ
ก็มกราคมนี้นะครับน่าจะได้ชมกันนะครับก็ตอน
อ่า
Pink Kiss นะครับผมเป็นเป็น Kiss Series นะฮะก็
อ๋อ ครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็กำลังถ่ายทำอยู่ส่วนเรื่องเพลง เรื่องเพลงก็มีเพลงใหม่นะครับไม่มีความจำเป็นนะครับผมแล้วก็มีเพลง
ครับ ครับ
สุดฟ้า
อืม
ที่ประกอบ โปเกมอน
โปเกมอนนะครับอ่าครับ
The Movie ครับผม ก็ไปฟังกันได้ครับผม
ไปฟังกันได้
ครับหมดแล้ว
หมดแล้วนะฮะก็ตามโลกโซเชียลนี่ตามง่ายนะฮะ
หมดแล้ว
เดี๋ยวนี้
ตามได้ครับ
มีไอ จี มี Facebook อะไรไหมฮะ
มีไอ จี Twitter Facebook ครับผมก็ใช้ชื่อเดียวเลยครับเต๋าเพียงพอครับผม
อืม
เต๋านะ T A O P H I A N G P H O R ครับผม
อ๋อ โอเคนะครับ
ใช่
โอเคแล้วก่อนจะอะไรฮะ
ครับ หมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้วครับ
ไม่มีอะไรแล้วครับ
ครับผม
นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวก่อนน้องเต๋ากลับบ้านเนาะนะครับเดี๋ยวขอรับรับของที่ระลึกนะครับ
ครับ
ขอเชิญคุณเรวดีสุทธินุ่นนะครับ รองผู้ว่าการกิจการองค์กรและสังคม